Index พี่จัดงานให้กับ Index Living Mall รังสิต
น้องปอยมาด้วย
อ่ะน้องปอยไปเต้น นิวยอร์กนิวยอร์กดูได้นี่ดูได้ใน
อืม
Facebook เลยมีน้องป้อย
ดูได
อ่าเนี่ยเหมือนผู้หญิงที่สุดเลยแบบ
อืม
ผิวนะ
ผิวหุ่นรูปร่าง
เออผมแบบโอ้ตายละจะบ้าตายผู้หญิงอย่างเรานี่ทำไมเน่าได้อย่างเงี้ยเหมือน้ตุ่มราบุรีตั้งอยู่
อืม อิจฉา โอ <laughs>
อันนั้นก็เป็นไม้ปักแบบแบบเป็นเป็นเพรียวมากเป็นไม้แขวนเสื้อมากเลยเอาไม่เป็นไรไดเอทกันไปแล้วฟองเอาน้ำแดงมาให้อย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะผอมโอ้ยแก
เดียว อืม <laughs>
อ่ามีเรื่องอะไรเล่าต่อ
เรื่องใครดี คุณเจมณฑล
อ๋อใช่เจมนโทนี่
อืม
message กลับมาใน Facebook แล้วว่า I don't know who you are อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็เลยตอบว่าพี่กุ้งไงคะที่เราเคยเจอกันตอนสมัยพี่เคยเจอหนูตอนสมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกแต่อนุญาตให้เอารูปมาใช้ได้อะไรประมาณนั้นก็เลยเอารูปตอนที่เขาไปถ่ายที่รู้สึกจะเป็นเวียดนาม
อ่า อืม เหรอคะ
เออเอารูปเอ่อหรือเข้าไปดูใน Facebook เขาก็ได้
อ่า ใช่ค่ะ
เออเข้าไปดูเจมนทนจิลา
อ่า
J A Y นะ
J A Y ก็เข้าไปตรง Search แล้วก็พิมพ์ J A Y มณฑลจีลา
เออ ใช่
ได้เลยค่ะ
มันจะมีรูปภาพของเขาเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
เยอะใช่
แล้วก็มีข่าวมาบอกตอนนี้ใหม่
พี่ใหม
น้องใหม่เขาเขามีแฟน
่
เข้ามาเนี่ยสี่พันเกือบห้าพันคนเพราะว่า
ใช่แล้ว Facebook มันต้องบอกก่อนว่า Facebook เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนอยู่สักสามพันหรือสี่พันเนี่ยแหละค่ะมันจะเหมือนกับว่าเกิน limit เราก็จะ add add ไม่ได้แล้ว
ชาว Facebook เขารู้อยู่แล้วแหละอันเนี้ย
อ่า
ใหม่ก็เลยเปิดอีกอันหนึ่งพวกเขาแน่นเต็ม limit แล้วเขาเลยเปิดอีกอันหนึ่งเป็นใหม่ใหม่ใหม่
อ่า ใช่
dot taco at gmail dot com อ่าอันนี้เข้าไป
gmail com ก็
add ได้เพราะว่าเขาก็จะได้ทั้งสองอันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เหมือนกันก็รับ
พี่ใหม่ก็จะมาคอยอัปเดตมาดู
อ่าใช่ใช่ตอนนี้เขาก็กำลังเมื่อคืนโทรคุยกันเขาอยู่ที่เดนมาร์ก
บ่อยๆพี่ใหม่อยู่ไหนล่ะคะ อืม
เขาบอกว่าอากาศหนาวมากแล้วก็ฝุ่นละอองเต็มไปหมดเลย
อืม
นี่กำลังจะหนีไปอิตาลีท่านี้เขาเรียกว่าหนีเสือไปป่าจระเข้ใหม่เพราะที่นั่นก็ไม่เบาสเปนอิตาลีฝุ่นแบบพอๆกันเลยืนะ
อ่า อ ม
เขาก็เลยบอกเขาจะไปเวโรนาแล้วก็ไปฟลอเรนซ์
อืม
ก็จองโรงแรมเรียบร้อยอย่างที่เคยบอกมาเขาก็แบบก็ไม่กลับกันนะก็ถือว่าไปแล้วก็
เรียบร้อย
กลับมาก็ต้องไปเช็คปอดกันละเพราะว่า
ไหนๆก็ไปแล้ว
ฝุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะไอ้ที่มันมาจากภูเขาไฟอ่ะเนาะ
ฝุ่นเข้าไป ภูเขาไฟระเบิดค่ะ
เนี่ยย้อนกลับมาพูดถึงนอสตราดามุสนะว่า พูดเป็นทางการหน่อยนะว่า ไอการที่นอสตราดามุสเนี่ยแกทายเอาไว้ แล้วเออแกทำนายไว้แล้วเราก็ดูหนังมาตั้งหลายหลายเรื่องที่แบบว่าโลกมืดไปหมดเลยเนี่ยไม่รู้จะมาจากพวกภูเขาไฟระเบิดหรือเปล่าเพราะใครจะไปนึกถึงว่า
ทำนาย นั่นสิ
จะมีภูเขาไฟระเบิดอยู่ข้างใต้เนี่ยอ่ยู่ตรงหิมะเลยอ่ะ
ใช
มันไม่มีใครนึกถึงไม่มีใครพูดถึงเลย
ใช่ค่ะหนูยังแบบ
เฮ้ย ใช่เหรอ
มันมีด้วยเหรอ
เออมันเป็นเมืองเล็กๆเองเลยนะ
อืม
แล้วก็ เนี่ยปะทุขึ้นมาอีกละก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเกิดมันปะทุขึ้นมาอย่างเงี้ยบ่อยครั้งแล้วก็ทั่วไปตั้งแต่ยุโรปมาเลย แล้วก็ฝุ่นละอองมันขึ้นไปถึงหมื่นฟุตน่ะ
ใช่ค่ะ
สูงมากนะหมื่นฟุตนี่โอ้โหสูงมากๆแล้วมันถ้ามันกระจายไปทั่วทั่วโลกอย่างเงี้ยต้นไม้ก็จะตาย
สูง
เพราะว่าไม่มีแสงแดดใส่ส่องเข้ามาต้นไม้ก็จะตายเราก็จะไม่
อืม ไม่มีแสงแดด
จะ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 ไม่ได้รับแดดเลย
อืม
อืมไม่รู้จะเป็นอย่างที่เขาทำนายว่าน้ำก็ท่วมโลกเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นละลายพวกหิมะ
หิมะ
เพราะนี่น้ำไหลลงมาแล้วนะ
ใช่
ถ้าน้ำท่วมโลกก็ฟองก็เตรียมแพ
อืม น่ากลัวเนาะ
เตรียมเรือแกไปเรือยาง
เป็นเรือยางเอาเนี่ยห่วงยางอะห่วงยางเป็ด
ฉันไปแอบทำบ้านเป็นแบบลอยแล้วนะ เธอแกก็ไปเรือยางหรือก่อแพไปกับหญิงแคนน่ะ แล้วคอยส่งเสบียงหาคือตกปลาอะไรไปเลยฉันก็จะรอกับลูกๆอยู่ในเรือลอย
ตกปลา เรือเรือ
ฉันก็จะไปสังสรรค์บ้านเพื่อนคนนู้นคนนี้ฉันมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่เห็นแก่ตัวนะท่าทาง <laughs> โอเคก็พยายามอ่ะรักษาสิ่งแวดล้อมไม่รู้จะ
ใช่ค่ะ
ทูเลตไปป่ะนะ
ก็ น่าจะเริ่มรักษากันอ่ะอาจจะช่วยได้นิดนึง
แต่ไงพี่ว่าไงก็ทูเลตไปก็ไปพร้อมกันเถอะไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
จับมือไว้
เราไปด้วยกัน
แล้วไปด้วยกัน <laughs> นึกถึงพี่เบิร์ดขึ้นมาทันทีแล้วพี่เบิร์ดจะมาจับมือกันเราไหมตอนที่แบบว่าโครม
<laughs> พี่เบิร์ดก็สร้างเรือเสร็จไปแล้ว
ก็สร้างเรือเสร็จไปก่อนเรา
ไม่ไหวพี่ว่าแกเตรียมตัวไปดาวอังคารล่ะ
<laughs>
พี่เล็กบุษบาของเราก็ไป อากูก็ไป
ถูกก็ไป
ดูหนังเรื่องสุดท้ายไหมไอ้เรื่องไอ้เรื่องสองพันสิบสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่มันเป็นเรือยักษ์อ่ะ
<laughs>
มีแต่คนรวยๆไปได้
พอเรือๆไปได้เราก็เกาะหางเสือเรือ
ฉันก็ไม่ได้ไปหรอกพูดไปอย่างนั้นน่ะ
หมดเรือ
คงจะเป็นแบบว่า
เต็มเลย
เออไม่ได้ไปมีแต่คนรวยๆไปทั้งนั้นเลย
โอ้รวยๆไปแต่ตกเรือกันก็มี
ใช่ อ๋อเหรอ
ก็คนไม่ดีไง เออนี่เขาบอกว่าพระเจ้ามีจริงนะ
เราก็เกาะเกาะกาบเรือข้างๆไป
นั่นก็ตาย
นะ แล้วก็ตายดิ
เพราะว่ามันมันมีคลื่นซัดมันสารพัดมันไปทั่วเลยต้องไปเอามาดูใครใครที่ยังไม่ได้ดูสองพันสิบสอง
ใช่ ต้องดู หนังดีมากค่ะ
ลูกสาวพี่กลัวนะที่จะดูเรื่องนี้
เหรอคะ
แต่ว่าต้องดูคือดูรับสภาพไว้ก่อน ตอนนั้นอ่ะน้องเลิฟน้องล็อกอ่ะลูกพี่เขาไปเที่ยวที่ฝาง เขาบอกเห็นมีดาวอ่ะปลาดาวอ่ะอยู่อยู่ในหินน่ะ
เหรอคะ
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าสมัยก่อนตรงนั้นอาจจะเป็น
เป็น
อ่าเป็นทะเล
เป็นทะเลเป็นแม่น้ำเลยมาก่อน
เออแล้วอยู่ดีก็มาเหมือนในหนังอ่ะก็ตอนก็กลายเป็นภูเขาขึ้นมา
ใช่ อืม
และอีกฝั่งที่เป็นหิมะก็จะเป็นแถบหน้าร้อนไปก็คือแกนโลกเปลี่ยนเพราะทุกวันนี้
ใช่ แกนโลกหมุน
ใช่แล้วทุกวันนี้นะเอ่อ แผ่นดินก็ยังไหวกันอยู่
ไหวค่ะตามเมืองจีนอะไรอย่างนี้
บาง ใช่ บางครั้งเขาบอกเราบางครั้งเขาก็ไม่บอกเรานะ
ใช่
เหมือนอ่าอย่างที่เมืองนอกอ่ะ บางครั้งเนี่ยอย่าง เชอร์โนบิล
อืม
นี่นี่นี่กลับมาพูดถึงเรื่องเชอร์โนบิลว่าทำไมเขาถึงไม่บอกรัสเซียไม่ยอมบอก
ไม่บอกอะค่ะ
ไม่บอกว่าไอ โรงงานนิวเคลียร์เนี่ยมีรั่วออกมา